E สามร้อย Coupe วันนี้นะครับ ราคาเหลือแค่นี้แล้วนะครับ ผมเองก็ไม่อยากจะเชื่อ วันนี้เป็นยังไงรถคูเป้แบบนี้ราคาเบาๆ ไปดูกันครับ E สามร้อย Coupe คันนี้นะครับ รถศูนย์เบนซ์ไทยแลนด์นะครับ สีขาวเดิมโรงงานนะครับ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลเท่านั้นนะครับ สภาพแบบนี้โฉม AMG แบบนี้นะครับ ด้านนอกสีขาว มาดูภายในกันหน่อย ภายในให้เบาะสีดำหนังแท้เดิมจากโรงงานนะครับ เย็บกับด้ายสีขาวสวยๆ แบบนี้นะครับ ด้านในเนี่ยนะครับ ให้เครื่องเสียงแบบ Burmester มา ให้เบาะ memory สาม จุด multifunction สองฝั่ง และที่สำคัญให้เกียร์ paddle shift ขับสนุกแน่นอนนะครับ พวงมาลัยแบบปรับไฟฟ้า หน้าจอเป็นแบบ Full Digital นะครับ สวยงาม ไฟ ambient นะครับ ปรับได้หลายสีนะครับ ให้มิติการขับขี่แบบหรูหรา หลังคา panoramic glass roof แบบนี้ มาดูด้านหลังกันหน่อย E สามร้อย แบบนี้แม้จะเป็นรถคูเป้นะครับ เขาไม่ได้ตัดออปชันออกนะ ยังให้ออปชันแบบฝาท้ายไฟฟ้ามาด้วย E สามร้อย Coupe คันนี้นะครับ